โอเคค่ะขอต้อนรับนะครับผมกับสัปดาห์ใหม่ของเรานะครับกับแตกต่างเหมือนกัน challenge อีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้นะครับพบกับสองหนุ่มนะครับสุดเหี้ยมโหดนะครับพี่แม็กกับพี่เมฆเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเราจะมี challenge นะครับมาแข่งกันนะครับผมซึ่งนะครับต้องถามก่อนว่าทั้งคู่เนี่ยมีเขาเรียกว่า ระบบความจำดีไหมอะไรอย่างนี้
ความจำไม่ค่อยดีครับ
แบบว่าดีนะพี่แม็กอะ
จำจำไม่ค่อยดีเลย ไม่เคยลืมเธอ
<laughs> โอเคนะครับแล้วก็นะครับในเกมวันนี้ของเราจะเป็นเกี่ยวกับความจำนะครับผม อ่ะโอเคนะครับและวันนี้นะครับเราจะมาแข่งในหมวดของเกมท้าความจำนะครับซ่อนเงื่อนนั่นเองนะครับผม
อะไรภาพซ่อนเนียน
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ภาพตอนเนียน
เอามาผิดอันเลยอะไร
<laughs> นะ อ่ะผิดนะครับภาพผิดนะโอเคเกมนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีภาพขึ้นมานะครับทั้งหมดแปดภาพด้วยกันต้องจำให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวต้องซ่อนใช่ไหม
ไม่อ่ะ
นี่มันช่อนนี่ปลาช่อนแล้ว
อ่าปลาช่อนใช่ไหมเออลืมดูไปชอช้าง
ภาพท่อนเนี่ย
<laughs> ใช่เป็นภาพปลาช่อนนะฮะเอาไม่ใช่นะครับเดี๋ยวมีภาพขึ้นมาแปดภาพนะครับผมแล้วก็ให้จำนะครับแล้วพอภาพสุดท้ายนะครับเราต้องดูว่าภาพไหนที่มันไม่มีในแปดภาพแรกนั่นเองนะฮะ
ยอมแพ้ได้ไหมยอมแพ้
ฮะ <laughs> อย่าเพิ่งยอมแพ้ที่อาจจะไม่ยากขนาดนั้นโอเคมีทั้งหมดหน้าสี่ข้อจำไม่ได้นะครับตอบถูกก็ได้คะแนนไปนะครับผมเราจะแข่งพร้อมกันนะมาเดี๋ยวเรามาชุดแรกก่อนนะพร้อมนะฮะต้องจำไม่ได้นะดูที่หน้าจอนะไปเตรียมตัวฮะ นี่คือชุดแรก
มองนี้มันไม่ปวดคอใช่ไหม
อะไรวะ
มาแล้วจำนะฮะ
มะเขือเทศ
อะไรวะ
<laughs> จำเด้อจำเด้อโอเคหมดแล้ว
อะไร
เอาจบแล้วเหรอ
อ่า
อะไร
คำถามคือมันจะมีภาพขึ้นมาเก้าภาพภาพไหนที่เพิ่มมาอีกภาพหนึ่งอ่ะ จับเวลาครับผมไปเริ่ม
อะไร
เอาแล้วจำได้ปะน่ะ
อะไรเดี๋ยว
อันนี้เปล่า
มันจะมีภาพใหม่อีกภาพหนึ่งอ่ะมันคือภาพไหนเขียนในคำตอบเลยเขียนคำตอบไปเลยครับเขียนคำตอบไปเดี๋ยวโชว์พร้อมกันเลย
อันนี้เปล่า ภาพเดียวเหรอ
เออที่ผ่านมาเมื่อกี้มีมีอันเดียว
มีอันเดียวที่ไม่มีในแปดภาพเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
มันจะมีเพิ่มมาหนึ่งใช่อันไหนเอ่ย
มันนานแล้วอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
ได้คำตอบแล้วเขียนได้เลยนะครับเขียนได้เลยนะฮะเดี๋ยวเฉลยพร้อมกันนะฮะคนทางบ้านเล่นได้นะฮะ
ไม่ไม่ได้เล่นเลยฉันเล่นเฉย
<laughs>
เราเล่นอะไร
โอเค
อันนี้เหมือนเหมือนดิเหมือนอันนึงอันนึงเออนั่นแหละ
<laughs> โอเคครับขอ
โอ้ย อันวอชิงตัน
ขอดูคำตอบทั้งคู่เลยครับตอบว่าอะไรครับ
มันคือผิด
ขอดูคำตอบนิดนึงฮะโอเคนะครับ <laughs> พี่
โอ้ยเท้า
พี่แม็กซีนะครับแล้วก็พี่เม็กตัวไอนะครับและคำเฉลยภาพนี้คือข้อ ข้อ H ครับข้อ H ไม่มีนะฮะ
อะอะไรวะ
นะ
นี่อันนี้ไม่มีนะเมื่อกี้ที่ผ่านมานะฮะโอเครอบนี้ไม่ได้ไปนะครับทั้งคู่ไม่ได้คะแนน
ได้เหรอ
ยอมยอมเลยเหรอยอมเลย
มา พร้อมนะรอบที่สองนะครับข้อที่สองมาแล้วฮะจำดีๆเด้อ
นอกจากเรื่องเธอแล้วไม่เคยจำอะไรได้
<laughs> มาเริ่ม
คิดถึงเอกชัยเลยวะ
อาจจะไม่ยากนะ อันนี้ชุดที่สองนะครับ
เหรอ
อ่า โอเคหมดแล้วครับแปดภาพภาพไหนครับที่เป็นภาพที่เก้าภาพใหม่ของเรามาเลือกมาหนึ่งข้อ
โอ้โห
<laughs> ภาพไหนคือภาพใหม่ครับ ที่ไม่ได้มีในแปดภาพแยกที่เราขึ้นไปนะฮะ
อ่ะ
จำได้เปล่า
เออ
รู้ละ
<laughs> นี่นี่ ตอนนี้เริ่มปิดแล้วตอนแรกเมื่อกี้วางอันนี้เริ่มปิดคำตอบไปแล้วนะ มาดูว่าใครจะได้คะแนนบ้างไหมในรอบนี้นะฮะ <laughs>
ตัวจีเราเลยเดินออกไป
ไปเข้ากล้องเลย
ฉี่เลยฉี่เลย
เดิน
<laughs> เดินออกไปทางต่างๆได้คำตอบอ่ะตอบโชว์คำตอบเลยค่ะ
เดินหน้าต่าง
ข้อข้อนี้นะพี่แม็กตอบ H นะฮะพี่เมฆตอบ D dog และภาพใหม่ของเราคือข้อ E ครับไม่มีเลย <laughs> ยังยังไม่ได้นะครับมา
เฮ้ยมันเฉียดตลอดเลยวะ
เออ
<laughs> ตอนนี้สองชุดผ่านไปมาชุดที่สามต่อยังไม่ออกนะครับคะแนน
อะไรวะ
มาแล้วนะครับเต็มตัวนะฮะ ชุดที่สามครับ เริ่มครับ อ่า นี่คือเงียบมาก
เยอะจัง
<laughs> เอาแต่ลืมไปแล้วนะหมดแล้วฮะ ข้อที่สามของเรา <laughs> มาครับอ่าอันไหนไม่มีครับ
อะไรวะ
อันไหนที่ไม่มีในแปดภาพที่ผ่านมาเมื่อกี้
เอ็ม เอ็ม
<laughs> M M ว่าหมี อันไหนดีฮะ
ตอบยาก
อ่า
อะไรวะ
นั่นสิ
ดีก็แปลก
แซดแซด
<laughs> อ่ะมาดูคำตอบกันทั้งคู่ พี่อะไรอะไรอ่ะ
เอา
คืออะไรอ่ะ
ๆก๊อฟ
<laughs> คืออะไรอ่ะพี่แม็กตอบ
เอานี่ตัวนี้ไง
อ๋อตัว G เหรองงงงงหมุนไปข้างล่าง
อ๋อนี่
ก็ ก็แม็กพี่แม็กตอบ
โอ้
G ก็งงพี่แม็กตอบ G พี่แม็กตอบ A และภาพแต่ของเราคือข้อ ข้อ M ไม่ถูกทั้งคู่
เฮ้ย โอ้ถูกเว้ยไม่ถูกเว้ย
ตอนนี้นะครับสามผ่านไปยังไม่ถูกแต่ข้อนะครับมาข้อที่สี่อาจจะได้มา
ยอมเลยว่ะ
<laughs> มาชุดที่สี่ครับจะมีใครได้คะแนนรอบนี้ไหมมาแล้วฮะ
กูนำใจรักที่ความ
นี่ อันนี้น่าจะยากอยู่นะ
อันนี้ยาก
นี่แบบทุกข้อ
<laughs> อ่ะหมดแล้ว มา ชุดนี้ครับมาแล้วฮะ
อ่า
ภาพไหนไม่มีเออ
อ่า
เออ
อ่าฮะ
เออ
เหมือนทั้งหมด
<laughs>
H H H
มีคนใบ้มีคนใบ้แล้วนะฮะ
H H
<laughs>
ตัว H ไง มั้งนะ
ภาพ ภาพไหนที่ไม่ใช่ภาพไหนที่เป็น <laughs> ใจเย็นๆนะก็คือเฉลย
H เลยน้องกดให้เลย H A B C D E F
อ่ะตอนนี้ รอพี่เมฆนะครับคำตอบของพี่เมฆ
G
นั่นสิ
H
กูว่ากูเดา
I
มาเดาแล้วครับ
I
เหมือนเดิม
I
นี่อ่ะดูคำตอบหน่อยครับ
I love you
<laughs> พี่เมฆตอบ A พี่แม็กตอบ D นะฮะ ความลงเดียวนะฮะ และเฉลยของเราคือมีออกไหมข้อ E ข้อ E
ไม่ถูกว่าวะ เอว่ะ
โอเค
ไม่ใช่ถูก
ตอนนี้ยังไม่ถูกนะครับผม โอเค ทั้งคู่ความจำเป็นเลิศมาก
แต่ยากแล้วมันเร็วอะ
<laughs> มาภาพต่อไปชุดต่อไปครับหรือจะมีใครได้คะแนนในชุดนี้ไหมนะฮะ ตอนนี้คะแนนยังศูนย์ศูนย์ทั้งคู่มาแล้วฮะ อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะ อืม ปึ๊บปึ๊บหมดแล้วครับ ชุดนี้ นี่ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องทำไงครับทำไงนะ
<laughs> ไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะสั่นนะฮะ มา
C ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเออ
ไม่มี
แต่ไม่เห็น C
C
C นะฮะตอนนี้กองเชียร์เลือก
Cat Man
C นะฮะ
A ant มด B bird นก
พี่เมฆพี่แม็กอันไหนดีที่
C cat man E
มันไม่มีเมื่อกี้แปะรูป
B dog สุนัข E egg
เพราะว่า
<laughs>
A ที่
อ่ะมา
F flower
นี่ นี่
D dragon
ตีดากอน ตอนนี้ตอบทั้งคู่แล้วขอดูคำตอบครับ มาดูคะแนน
B
B พี่เมฆตอบ B ครับ พี่แม็กตอบ เอฟโฟร์
F four
มี F กับ B นะ มาใครจะได้คะแนนไหม หนึ่ง สอง สาม
นี
พอดี่
เอาใครถูกวะ
ยังไม่มีอีกแล้ว ยังไม่มี
เอ้ายังไม่เอ้ยเหมือนกันนะเออลืมมองอ่ะ
ใช่ ไม่ ไม่ ไม่มีนะครับ ภาพดีนะ
แม่
เอาเหรอ
สไปเดอร์แมนวะ
<laughs> ตอนนี้ผ่านไปหลายชุดยังไม่ได้นะคะแนนไม่รู้หมดตอนไหนนะฮะ มาชุดต่อไปฮะ
มันยากหรือเราโง่วะ
ไม่ <laughs> มันเป็นเรื่องความจำไง เออ เรื่องความจำ
โอ้ยากโดเรมอนอ่ะ
เรื่องความจำ ดูดีๆนะ ยากยากเพราะมันไม่ให้ดูแค่ภาพแล้ววินาทีเท่านั้นนะ โอเค หมดแล้วนะ มาครับ โจทย์
หมดว่า
A A A
<laughs>
A A ไม่มี
เออ ข้อไหนดี
A ไม่มี
ข้อไหนดีครับพี่แม็ก พี่เมฆ
I อะมี I มี C มี
เอ อ เออ ตอนนี้ช่วยแล้วนะ เริ่มช่วยแล้วนะ พอคะแนนยังไม่ออก
C มี C มี
ตอนนี้คะแนนยังไม่ออกครับผม
A A ไม่มีแม่มั้ง
มา
<laughs> แต่ว่า I อะมีเห็นอยู่
อ่ามาได้คำตอบแล้วครับ
C เห็น C เห็นแต่มี
โชว์คำตอบหนะฮะ พี่เมฆตอบ F ครับ พี่แม็กตอบว่า
F เนอ F ไม่มี
ออก G นะ G กับ F นะครับ และ
C มี
<laughs> ไม่รู้นะเฉลยนะ
C เห็นอยู่
G F ภาพเฉลยคือข้อ A
A ฉันถูก
กองเชียร์ถูกกองเชียร์ถูก <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้คะแนนเลยนะครับ
ฉันถูก
ยังไม่ยังไม่ได้คะแนนเลยนะ มา
น้องถูก
ชุดต่อไป ชุดต่อไปพร้อมครับ
น้องถูกเห็นไหมเชื่อกูน้อง
ยังไม่มีใครได้ อ่าฮะ
เยอะเยอะจังวะ
มา อันนี้ชุดสุดท้ายแล้วครับ <laughs> จำได้ได้นะจำไม่ได้นะ ชุดสุดท้ายแล้วครับ ดู <laughs> บอกว่าใคร บอกว่า
อย่า ไม่ดูเลยกู
จำไม่ได้นะ
เชื่อไหมมันต้องมันมีฉันมันต้องมีพวกเธอ
หมดแล้วครับชุดสุดท้ายแล้วครับมาเราจะได้คะแนนสักชุดไหม
ข้อดีมีของผมข้อดีมีข้อไอมี
ภาพไหนฮะภาพไหนไม่มีฮะ
ข้อ E ไม่มี
ลอกกันไว้เนี่ยลอกกันไว้เนี่ย ได้คือไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้นะเกมนี้นะฮะ
ข้อ G มีมีข้อ
มา G มาแล้ว
G มีไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่รู้นะตอบมาแล้วเหรอ G เหรอ G G เหมือนกันนะเฉลยครับข้อนี้คือ
เฮ้ย เฮ้ย
ถูกต้อง
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ได้เลย
เฮ้ย
ถูกว่ะ
เย้ เย้สรุปทั้งคู่ได้คะแนนแล้วนะฮะสรุปเกมนี้เสมอ
ไอ้ยะ
ได้พร้อมกันเลยว่ะ
กันที่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับโอเคค่ะแล้วโอเค
มันเป็นหน้าไม้
<laughs> โอเคนะครับขอนะครับหวังว่านะคนดูจะได้ทดสอบความจำไปกับเราแล้วก็ยินดีกับทั้งคู่นะครับได้คนละหนึ่งคะแนนค่ะเกมนี้นะครับ
ไม่ได้ไงวะ
แล้ว <laughs> แล้วก็ขอจบเกมนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะลงคลิปทุกจันทร์ถึงศุกร์หนึ่งทุ่มตรงไปตามด้วยนะสวัสดีค่ะ